เจ้าคุณเที่ยงท่านเป็นพระที่เที่ยงสมชื่อ ท่านอยู่วัดทองนพคุณ แล้วสอบได้ประโยค9เจ้าคุณเที่ยงส่วนมากท่านก็ภาวนาอยู่ในกุฏิ ท่านมี สัมมาอาชีวะพระสมเด็จโตวัดระฆังเนี่ย ท่านก็สร้างเป็นรุ่นเป็นรุ่นรุ่นแต่ว่าไม่ได้สร้างหวังเงินหวังอะไรนะ ใครมาเช่าเอาไปเงินทองทั้งหมดท่านก็รวบรวมไว้ไปซื้อที่ซื้อทางทำเพื่อพระศาสนาชีวิตท่านทั้งหมดก็ทำเพื่อพระศาสนา และทีหลังก็ได้เป็นเจ้าคณะภาคเข้าใจว่าเป็นภาค11และเผอิญผมเองไปเกี่ยวข้องในการบูรณะปฏิสังขรณ์หอไตรวัดระฆังและอาจารย์เฟื้อก็เป็นคนสำคัญในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเมื่ออาจารย์เฟื้อได้รับพระราชทานเพลิงศพผมก็เลยขอให้เจ้าคุณเที่ยงนั่งแคร่ขึ้นคานหามนำโกศเวียนเมรุ แล้วก็ให้เทศงานศพอาจารย์เฟื้อเรื่องเทศนี่มันเป็นของหลวงนะเป็นของหลวงเพราะว่าอาจารย์เฟื้อได้รับเกียรติยศพิเศษเพราะฉะนั้นเจ้าคุณเที่ยงท่านก็มีบุญคุณกับคนซึ่งสนใจพระศาสนาท่านไม่มีความสามารถมากนักในการบริหารวัดวาอารามแต่ท่านเป็นพระที่ซื่อสัตย์สุจริตแล้วที่ท่านทำพระสมเด็จโตท่านก็ภาวนา อยู่กับพระเครื่องเหล่านี้แล้วก็ไม่ได้สนใจนะใครเขามาซื้อมาเช่าอะไรไปก็เงินส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เข้ากระเป๋าท่าน ทำเพื่อประโยชน์พระศาสนาทั้งนั้นจุดเด่นของท่านคือท่านเป็นพระที่เรียบร้อยในเรื่องศีลาจารวัตรการปกครองวัดอาจจะไม่เก่งกล้าสามารถเท่าไหร่แต่ท่านก็อย่างน้อยไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใครบอกชัดเลยว่าพระเครื่องนี่ของที่ท่านทำไม่ใช่สมเด็จพุทธาจารย์ทำท่านทำตำรับตำราจากสมเด็จพุทธาจารย์แล้วก็เอามาก็มาภาวนาท่านภาวนาประจำเลยเจ้าคุณเที่ยงท่านเป็นพระพูดจา ไม่ละเมียดละไม ท่านลืมไปว่าวัดพระอารามหลวงนั้นน่ะมักจะมีเขาเรียกว่าลูกสมภารหลานเจ้าวัด พวกนี้จะมีอิทธิพลมาก เช่นวัดบวรนิเวศเองหลานสมเด็จสังฆราชเจ้าหม่อมหลวงจิตตินพวงศ์ ก็เป็นที่ฮือฮากันวัดบวรนิเวศเรียกว่านางห้องกระจก มีอำนาจเหนือพระเป็นอันมากเลยที่วัดระฆังก็เหมือนกัน สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หม่อมราชวงศ์เจริญ อิสรางกูล เป็น สมเด็จ พระราชคณะเจ้าอาวาสก็มีหลานท่านหม่อมหลวงเนื่องพรเป็นหลานก็ทำตัวคล้ายๆเจ้าของวัดไกลๆหาเงินหาทองให้วัดรับใช้พระเจ้า เจ้าคุณลำพุนท่านก็เรียกเนื่องเฉยๆนะคุณเนื่องก็บอกเจ้าคุณรู้ไหมวัดนี้ใครใหญ่ เจ้าคุณบอกไม่รู้นี่ต้องเปิดออกมาที่เปิดออกมาวัดถึงจะรู้ใครใหญ่